จากข่าวนะคะ ท่านบอกว่านางสมบัติทองเนียมเนี่ย ฝันเห็นหญิงผมยาว มีชื่อว่าแม่ตะเคียนทอง โดยหญิงสาวมาบอกให้ช่วยนำตะเคียนขึ้นจากแม่น้ำ พอวันรุ่งขึ้นชาวบ้านจึงนำเรื่องราวไปปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านกำนัน ทั้งหมดจึงมีมติให้ขุดเพื่อนำแม่ตะเคียนขึ้นมา แต่ระหว่างที่รถแมคโครกำลังยกต้นตะเคียนอยู่นั้น ด้วยรถยกของเครนได้หักขึ้นกลางคันจึงทำงานต่อไม่ได้ ทำให้ชาวบ้านที่มามุงดูต่างเชื่อกันว่าเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่ตะเคียนทอง เพื่อการ เพื่อต้องการสั่งสอนผู้ที่มาขุดค่ะ เนื่องจากไม่ได้มีการทำพิธีบวงสรวงขออนุญาต จากนั้นในวันรุ่งขึ้นจึงได้จัดทำพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่ แต่ล่วงเลยมาหกวันแล้วยังไม่สามารถนำต้นตะเคียนขึ้นมาได้ ถ้าหากชักลากขึ้นมา จะนำไปเก็บไว้ภายในบริเวณวัดเสนาทเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอหวยกัน นี่คือข่าวตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทุกคนคนก็มากันเต็มเลย อืม
อืมสมัยนั้น
ตะเคียนซองสี่พี่
คนเยอะนะ
เออไม่รู้ว่าท่านมีกี่พี่น้องอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่ามีเรียกชื่อหลายเรียกเลย แม่สร้อยทอง องค์หญิงสายทอง แม่ย่าสบายแพร องค์พี่สบายเงิน องค์น้องสบายทอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าชื่อ พาพี่ๆมาชมความงดงามของแม่ องค์ใหญ่มากนะ ใหญ่มากเลยอะถ้าใครมาพิษณุโลกนะ แวะเวียนมานะคะ ที่นี่นะ อยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์คือทางไปภาคเหนือเลยค่ะ ทางไปภาคเหนือฮะจุดธูปห้าดอก ที่นี่อยู่ที่วัดเสนาทค่ะ ที่วัดเสนาทจะมีเจดีย์แบบนั้นนะคะ ใหญ่สวยๆตรงนั้นนะคะคือจะเป็นทางขึ้นไปภาคเหนือค่ะ คือตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์ จะอยู่สายหลักอะค่ะ ที่ไปทางอุตรดิตถ์นะ แล้วก็ที่จะขึ้นไปทางเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ได้ ถ้าผ่านพิษณุโลกนะคะ แล้วก็เนี้ยจะอยู่ที่วัดเสนาทค่ะ พามาเจอแม่ตะเคียนทององค์ใหญ่ แม่สวยมากเลยค่ะ นี่ เคยมาเมื่อประมาณปีหกสี่นะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็ผ่านไปผ่านมานะ แล้วก็นึกถึงแม่อยู่เหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ค่ะ อยู่ที่วัดเสนาท ปักหมุดมาได้เลยนะ ที่วัดเสนาท อำเภอวัดโบสถ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต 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 อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาเผื่อหลายๆคนที่เป็นกัลยาณมิตรจะได้มาเจอเจอแม่กันอีกนะ ขอแม่ให้โชคให้ลาภพวกเรากลับไปด้วยนะแม่นะ ไปดูตรงอื่นอีก อันนี้มีไหม เอานี้เป็นโพรงเลยค่ะ ลึกๆแบบนี้ อยู่ที่วัดเสนาทนะคะ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก แต่จริงๆอ่ะอยู่ทางถนนบายพาสที่จะไปภาคเหนือเลย เป็นถนนสายหลักที่จากพิษณุโลกจะขึ้นต่ออุตรดิตถ์ไปเชียงใหม่เลยค่ะ แล้วทีเนี้ยวัดเสนาจะเข้ามาหน่อยนึงตรงด่านตรวจของอำเภอวัดโบสถ์ จะเป็นวัดที่มีเจดีย์และมีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และที่นี่จะมีองค์แม่ตะเคียนอยู่ นี่ทุกคนอันเนี้ยน่าจะเป็นการปิดทองจากการที่มีการถูกโชคกันไป ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้ว แต่ว่าเขาขุดพบแม่ตะเคียนเนี้ยค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อันเนี้ยมีการจุดปิดทองไว้ด้วยนะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มีพี่เขาบอกว่าให้ท่องอันนี้ นะโมพุทธายะ สะสุมัง นะโมพุทธายะ สะสุมัง นะโมพุทธายะ สะสุมัง อุเยอะเย อุกาสะ อุเยอะเย อุกากะสะ อุเยอะเย อุกากะสะ สาธุแม่ค่ะ ขอโชคขอลาภวันนี้กลับไป ให้กับพี่ๆกัลยาณมิตรแห่งบุญ ได้พบเจอประสบโชค ได้เบิกเงินเบิกทรัพย์จากเงินเทวดา มาใช้ในชาติปัจจุบันนะแม่นะ ขอโชคขอลาภกลับไปนะ คนจะได้มาไหว้แม่มาหาแม่เยอะๆเลยนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีก เดี๋ยวขออันนี้ไปปักก่อนนะคะ แป๊บนึง อุ้ยมีคนมาจุดเลขไว้ด้วย ห้าดอก นี่ก็มีคนมาทาแป้งอ่ะ ขอให้มีโชคดีนะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์ก็พาแวะมาไหว้พระตอนช่วงกลางวัน เนี่ยเป็นโพรงลึกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่มากเลย ใหญ่มาก อ๋อ น้องมีนรูดแป้งให้หน่อยค่ะ รูดตรงไหนดี เดี๋ยวไปหารูดก่อน เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีการเหมือนมารูดกันเป็นจุดๆ แล้วเหมือนตรงไหนถูกมันเขาจะมาแปะทองนะคะไว้ด้วยนะ เคยมาเมื่อปีหกสี่นะ แล้วได้โชคไปตอนนั้น แล้วก็วันนี้ตั้งใจมาไหว้อีกนะคะ แล้วก็เอาน้ำหอมมาให้ด้วย ได้ของหอมไปแล้วนะแม่นะ หัวหอมมากเลยค่ะ บริเวณแบบเหมือนมันฟุ้งอยู่แถวเนี้ย อันนี้จะเป็นองค์เล็ก จะเป็นต้นเล็ก จุด เดี๋ยวจะไปรูดแป้งตรงไหนดี ใหญ่โตอ่ะ จะหาลงที่รูดแป้งอ่ะ จะรูดตรงไหนดี เนี่ยมีแต่คนเขามารูดแป้งกันเต็มเลย แล้วองค์ใหญ่แบบใหญ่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 มากมากเลย อันเนี้ยน่าจะปังอ่ะ เพราะว่าทองแบบเยอะมากๆเลยตรงเนี้ย แป้งแป้ง ตอนนี้ในเนี้ยจะเป็นกลิ่นน้ำหอมแบบเยอะ เยอะๆมากๆเลยค่ะ แม่หอมเลย ขอโชคนะแม่นะ ทุกคน เห็นอะไรไหมคะ เป็นร่องไม้แบบชัดชัดมากๆ ชัดมาก พี่ พี่นาย เอาแป้งรูดตรงนี้เหรอคะ
มันใหญ่มาก
ไม่ ไปหาแป้งก่อนนะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยใหญ่มากนี่ อยู่ที่เอ่อวัดเสนาทนะคะ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ว่าความยิ่งใหญ่ของต้นตะเคียนอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี ที่ถูกค้นพบขึ้นบริเวณหลังวัดเสนาท ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหลังวัดเนี่ยเป็นแม่น้ำแควน้อยค่ะ แล้วมีหญิงคนหนึ่งอะค่ะ เป็นร่างทรงเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ เนี่ยก็ผ่านมาแล้ว สิบหก ปี ผู้หญิงที่เจอในวันนั้นในข่าวที่เราอ่านไปตะกี้อายุ ห้าสิบแปด ตอนนี้ผ่านมา สิบหก ปี คุณป้าคนนั้นอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วอะตอนนี้ไม่รู้ท่านยังอยู่หรือเปล่านะ แต่ตามข่าวเนี่ยว่าผู้หญิงคนหนึ่งอายุ เอ่อ ห้าสิบแปด ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะ ให้มาเอาแม่ตะเคียนขึ้นจากแม่น้ำ แล้วเขาก็ไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านสมัยนั้นน่ะ ก็มาขุดค้นเจอกัน ต้นแบบสามคนโอบ ชัดมาก นี้นะ ตั้งแต่ปีหกสี่ที่เราเคยมาโหอันนี้จะเป็นเหมือนตาไม้ น่ารักดีนะตรงเนี้ย กระจุกกระจิก นี่เขาก็ไปทาแป้งกันเป็นจุดๆเหมือนกันนะ คือเหมือนเขาทากันเป็นจุดๆนะทุกคนดูแบบ มีร่องรอยการทาไว้ตลอดเลยอะ อันนี้ก็มี อันนี้ถ้าเราเดินไปตรงกลางตรงนี้เหมือนถ้าถ้าถ้าเป็นคนก็เหมือนนอน เหมือนมีสองขาอยู่ นี่อยู่ตรงกลาง นี่ก็จะเป็นเศษแบบนี้ มีคนเอากระจก มาไว้ให้ด้วยนะ น่ารักเชียว อ่ะ ตรงนี้ยังมีเลย กระจุกกระจิกอยู่ตรงนี้ มีไปทั่วเลยค่ะ น่าจะมีแบบชาวบ้านเขามา ถูๆกัน ตรงนี้จะมีความเขียวๆตรงนี้ นี่ค่ะนี่เป็นประวัติ อายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี พบเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนา สองห้าห้าศูนย์ แล้วเนี่ยค่ะ ตอนคนที่ค้นพบเนี่ยเขาอายุ ห้าสิบแปด ตอนนี้ผ่านมา สิบหก ปี ท่านก็น่าจะอายุประมาณ เจ็ดสิบสี่ ได้ละ ก็จะมีข่าวเยอะๆ ค้นพบอยู่ในแม่น้ำค่ะ แล้วคิดดูว่าใหญ่ขนาดเนี้ย นี่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นลักษณะสองต้นแฝดติดกัน แยกนางเป็นสองกิ่ง ใหญ่จริง สวยมาก